อายตนะทั้งหกหรือของบกพร่องซึ่งครอบครองต้องขาด จากธาตุทั้งสี่ รูปและรสเสียงและกลิ่นเคยยินดีทุกคนมีชีวิต อนิจจัง เราเกิดมาอย่าหลงใหลในสังขารแดนสุสานของเรา คือที่เผาและที่ฝัง รูปเรือนร่างเมียนเป็นจีรังเช่นเขานั่งโคควาย เอามาใช้ได้กัน แต่คนเราที่ตายน้ำไม่เจ็ดเลือดกระดูกเนื้อเปื่อยพัง เป็นไปตามสังขาร ถ้าเราทำดีโลกกันเป็นพยานประกอบการต้องตาม เราควรสร้างแต่ความดีเลิกโกรธเคืองเรื่องซา หน้าที่น้องเลิกพยาบาท มาเลิกโกรธเคืองซาเลิกพยาบาทเลิกอากาศเบียนเบียด ในการส่อเสียดสี อย่าเห็นว่าเราจนแต่คนอื่นมีใจตาที่ถูสิ่ง อาทินนา ทรัพย์ของเพื่อนอย่าอยากได้โดยไรเกินขอบเขตข้าวกัน ยอมเป็นทาสตัณหา อย่าถือว่าใครไม่รู้ละผู้ตากรรมต้องมาสนองสน มันจะดลบันดาล อย่าถือว่าร่างไม่ผิดพิษเกี่ยนใช้อิทธิพลแก่ตาย กฎหมายศาล พอเงินไม่ค่ายนาหรือค่ายบ้านประพฤติผ่านเหมือนนำไฟ เอามาใส่ครอบครัว เมื่อหมดเงินในเปล่านี่ต้องเข้าคุกจะกลับถูกจังเสีย ถูกต่อเมีย ผัว จะรู้สึกเสียใจมาไปถึงตัวสร้างความชั่วเหมือนอย่าง เอาฟ้าบางมาบัง เราเลยถูกกับตาลนี่ดานวังต้นตาลนี่ถูกกับต้นพี่น้องหน้าในห้องล่าง สุขโตสุขตตานังเพื่อนไม่จังรักตลอด ชีวิตเราปลอดภัย ยิ้มมากันดีกว่าหรือพยาบาทมุ่งไม่มาสมานมิตร น่าจะผิดทำไม เป็นคนไทยอย่ามุ่งร้ายหรือคิดทำลายคนไทย เราจงตั้งใจพยายามสร้างแต่ความดี โอ้ฟังอะไรไม่เป็นกว่าจอมกระซัก มาฟังนรินนี้เป็นขวาจอมกษัตริย์ของวังรัฐปัจจสินบุรินทร์สถาน เป็นวงเชื่อในจักรพรรดิตามประวัติการทันในบ้านความสุข น้องนาไล่ยุกมา องค์พระสิ้นนำไปใจแต่สามารถปกครองพระราชให้ดีเด่น เป็นแต่ความสุขค่า ราชินีพงนรินทร์คือพนายกลิ่นนำพารองมาจากกรุงกษัตริย์ น้องนาพินชัดชัย ครั้นอยู่นานปีเราได้มีฤโอรสรักเกียรติศักดิ์เยียงอยู่ อันสูงใหญ่ แต่เวลานี้ลูกพระพิจากองไกรน่าชื่นใจใจองค์เอมรา ส่วนนายอยู่แต่บ่าวสุกาเสด็จจากเขตเดชสามารถต่อลูกเราปรารถนา แต่ได้เดินทางไปภาคเพียรเรียนวิชาปีกว่ายังไม่ประทับ ลูกไม่กลับมาเวียงวัง พระชนกนางโศกเศร้าซึ่งพระชนนีลาวฟ้าสลับ ถูกรันทดไม่สดชื่นเมืองลูกเราไม่คืนหลัง แต่หลังจากที่ลูกปราบจากเวียงวังมีจอมมารังยางเอา อยากได้ข้าวในบุรี ได้มาทำสัญญาผูกมัดไว้กับเรากับสัจจะมันจะข้อนิวาส เอาเมืองเรานี่และน้องเป็นเมืองขึ้นจอมอยากตี ยัง7 วันอยากจะก้าวในบุรีเวลานี้เดือดร้อนไม่ป้อนไกล แดนดินถิ่นทองแห่งนี้ชื่อว่าเมืองปัจจสิน ซึ่งบรรพชนต้นเชื้อวงศ์ก็ได้เป็นผู้วางรากฐานของบ้านเมืองเอาไว้ แล้วก็ปฏิบัติสืบทอดกันต่อมา จนกระทั่งเมืองเรานี้ก็เข้าขั้นวิวัฒนาการ แต่ยังไงก็ตามเมืองเราต้องอาศัยผลิตผลทางด้านการเกษตร อันนี้ถือว่าเป็นเส้นเลือดใหญ่ ในการที่จะอยู่รอดของบ้านเมือง แล้วก็หลังจากที่เราทั้งสองได้อภิเษกสมรสกันมาจนกระทั่งถึงยุคปัจจุบัน เราทั้งสองก็ได้มีทายาทเพียงคนเดียว ก็คือองค์ชายวงเหมราซึ่งบัดนี้ อายุอานามก็กำลังย่างเข้าในวัยเบญจเพส การศึกษาก็สำเร็จอย่างเรียบร้อยแล้ว แต่บัดนี้ลูกชายของเราก็ได้กราบเท้าลาเราจากไป การที่เขาไปในครั้งนี้ไปเพื่อดูแลสุขทุกข์สุขดิบ การเป็นอยู่ของประชาชนบางโอกาสหรือบางกรณี อันนี้เป็นหน้าที่ของผู้นำที่จะต้องกระทำ นะเราจะต้องมีความรู้มีความเข้าใจ เพื่อจะยื่นมือเข้าไปแก้ไขปัญหาที่กำลังเกิดขึ้นกับราษฎร ผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครองของเรา แต่ลูกจากไปเป็นเวลาได้5 ปีแล้วนะเพคะยังไม่กลับคืนมา หม่อมฉันน่ะเป็นห่วงมาก อันนี้ก็เป็นของธรรมดา พ่อแม่ทุกคนจะต้องรักลูกแล้วก็เป็นห่วงลูก แต่จะทำไงได้มันเป็นหน้าที่ของเขาเนี่ย นะ เพราะต่อไปในเบื้องบรรดาลูกของเราจะต้องเป็นผู้นำคน ทีนี้คนที่จะเป็นผู้นำคนนั้นต้องมีความรู้ซึ้ง แต่ทั้งความเดือดร้อนของผู้อื่นมาใส่ใจตัวเรา และพร้อมแล้วที่จะทำหน้าที่แก้ไขปัญหา ให้กับประชาชนผู้ที่อยู่ภายใต้การปกครอง ทีนี้การที่ลูกจากไปเนี่ยไม่สำคัญสักเท่าไหร่นักนะ เรื่องที่กำลังคุกรุ่นอยู่ในขณะนี้ประชาชนทุกคนนอนตาไม่หลับ ต่างขวัญหวาดผวาไปตามๆกัน เกี่ยวก็ด้วยเรื่องชนชาวต่างประเทศนะ มันรุกรานพวกเราซะแล้ว ชนชาตินี้ก็เรียกว่าพวกยักษ์ พวกยักษ์นะวัดมันไม่เข้าเหล้ามันกินบุญไม่ทำแต่กรรมมันสร้าง มันเป็นชนชาติที่เห็นแก่ตัวมาก มันได้นำแสนยานุภาพมันเกรียงไกรของมันจากเมืองมันมาซึ่งมีทักแล้วทหาร ล้วนแล้วแต่มีฝีมือแล้วก็มีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ ร้ายแรงมาก ได้มาตั้งค่ายรายล้อมเมืองของเราไว้อย่างมั่นคง เมื่อล้อมเมืองเราไว้อย่างมั่นคงแล้วก็ได้เขียนราชสารให้เรา ในราชสารมีว่า ขอให้เราทั้งสองเนี่ยสละราชบัลลังก์ให้กับมัน ถ้ามีการขัดขืน สงครามจะต้องเกิดขึ้นโดยไม่มีปัญหา ทีนี้เราได้เข้าสู่ที่ประชุมว่าจะลงมติกันยังไง จะยอมแพ้มันหรือว่าจะยืนหยัดต่อสู้มัน ในที่ประชุมได้เห็นพ้องต้องกันว่า ถ้าหากเราขืนต่อสู้ก็เท่ากับว่าแมลงตัวเล็กๆที่จะวิ่งเข้าสู่กองไฟ นะ สงครามจะต้องเกิดขึ้นโดยไม่มีปัญหาแน่ๆ ทีนี้คำว่าสงครามเนี่ยมันไม่เคยปราณีใคร แม้กระทั่งชีวิตลูกเล็กเด็กแดงแล้วก็ทรัพย์สมบัติของชาติ มันจะต้องเสียหายกันไปใหญ่หลวงทีเดียว ฉันจึงได้เสียสละความสุขส่วนตัวฉัน เพื่อเห็นกับประชาชนส่วนมาก อันนี้เพื่อความอยู่รอดของส่วนมาก ฉันได้เขียนราชสารต่อไปว่าฉันพร้อมแล้วที่จะมอบรัตนบัลลังก์แห่งนี้เป็นของยักษ์ แต่ขอผัดผันผ่อนไว้ภายในกำหนด7 วันอันนี้เพื่อจะได้มีการเตรียมตัวซะหน่อย ยังอีก7 วันแล้วที่ยักษ์จะมาครองแผ่นดินนี้เราจะไปอยู่ที่ไหนกันนะเพคะ ก็ไปกันตามยถากรรม อันว่าชีวิตคนเราคำพระคันว่าไว้ว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกนี้เกิดมาแล้วย่อมเป็นไปตามกรรม เราทุกคนเกิดมาเพื่อใช้หนี้กรรมเราจะหนีกฎแห่งกรรมไม่พ้น แต่ถึงไงๆฉันก็ไม่ได้นอนกอดมือรอความตายหรอก คิดวางแผนที่จะกู้รัตนบัลลังก์ โดยมีคำสั่งไปยังท่านเสนาบดี ให้เขาไปประชาสัมพันธ์ข่าวไปยังประชาชนภายในประเทศเรา ว่าบุคคลคนหนึ่งคนใดบ้างที่มีความสามารถมีฝีมือ เห็นว่าตนเองพอที่จะมาต่อสู้กับยักษ์ได้ก็ขอให้มารับอาสาเถอะ มาดแม้นว่ามีชัยชนะ เราก็พร้อมแล้วที่จะมอบ ตำแหน่งหน้าที่ให้กับเขา หากว่าเป็นผู้หญิงที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกันกับโอรสของเรา พร้อมแล้วที่จะมอบตำแหน่งพระชายาให้ คือจะได้แต่งงานกับองค์ชายวงเหมราผู้เป็นโอรสของเราไงล่ะ แล้วเวลานี้มีประชาชนมารับอาสากันเพื่อปราบยักษ์บ้างหรือเปล่าเพคะ ก็ยังไม่แน่ว่าจะมีบ้างหรือเปล่า วันนี้จะลองท้าทามถามนายทหารก็ดู ว่าข่าวนี้คืบหน้าไปถึงไหนกันแล้ว เชิญพระองค์ท่านมีคำถามหม่อมฉันก็อยากรู้เพคะ นี่ นายทหาร ถวายบังคมไปค่ะล้นเกล้าล้นกระหม่อมราชยาไม่พ้นเกล้า บัดนี้ข้าพระพุทธเจ้าพร้อมแล้วที่จะทำงานตามพระราชดำรัสพะยะค่ะ ขอบใจท่านมาก ตามที่เราได้มีคำสั่งให้ท่านไปประชาสัมพันธ์ข่าวไปยังประชาชนภายในประเทศเรา ว่าคนในชาติของเราคนหนึ่งคนใดบ้างที่มีความสามารถ มีฝีมือนะขอให้มารับอาสาเพื่อปราบเสี้ยนหนามแผ่นดิน มีชัยชนะเราจะมอบของรางวัลดังกล่าวให้เขา เวลานี้ข่าวนี้คืบหน้าไปถึงไหนกันแล้ว ขอเดชะปราชญาไม่พ้นเกล้า หลังจากที่ข้าพระพุทธเจ้าทำงานตามพระราชดำรัส ผลปรากฏว่าเวลานี้ ได้มีประชาชนมารับอาสากันเพื่อปราบเสี้ยนหนามแผ่นดินแล้วไปค่ะ อ๋อมีแล้วเหรอไปค่ะ เขาเหล่านั้นเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายล่ะ ผู้หญิงแค่สองคนผู้ชายสองคนไปค่ะ แล้วตอนนี้เขาอยู่ที่ไหนนะ ตอนนี้เขาก็กำลังเตรียมตัวอยู่พร้อมแล้วที่หน้าสมรภูมิสนามรบ นะพร้อมแล้วที่จะจับอาวุธขึ้นมาต่อสู้กับยักษ์ในเมื่อครบตามกำหนดมันมาไปค่ะ เอางี้กันแล้วกัน ขอให้ท่านจงไปเชื่อเชิญในเขาทั้งสี่คนเนี่ย ที่มาเตรียมตัวเพื่อจะต่อสู้กับยักษ์เนี่ยขึ้นมาพบเราวันนี้เวลา 9 นาฬิกา แล้วนอกเหนือไปกว่านั้นบอกเขาด้วยว่าขอให้เขาได้เตรียมอาวุธยุทโธปกรณ์มาให้พร้อมด้วย นะอันนี้เพื่อจะมาทำการประลองฝีมือต่อหน้าเราและก็นายทหารทุกคน ดูซิว่าเขาจะมีความสามารถมีฝีมือจริงหรือเปล่า ถ้าหากว่ามีความสามารถจริงมีฝีมือจริง ในที่ประชุมจะได้เห็นพ้องต้องกันว่าสมควรแล้วให้เขาต่อสู้กับยักษ์ได้ ข้าพระพุทธเจ้ารับทราบแล้วด้วยเกล้าไปค่ะ งั้นเดินทางไปเชิญเข้ามาวันนี้เลย เกล้าทูลลาไปค่ะ โอราชาหรือทรงพบณตอนที่ตานังแปรรถผิด ก็นะ ราชาหรือทรงพบตอนที่ตานังปรถผิดซึกประถิตเวียงใจ บัดนี้ใจอย่าได้ซ้ำบอกนี้กัน ไอ้ต้น บอกนี้กัน เทียบถือลือนา บุยยังย่างสาสุรานาทียิ่งจะแย้งถึงเอกราช วางต้นการก็ปวงจะตั้งลง เราปรมราชินี แกงไหวเจ้าต่อเดือน 5 เดือน 6 น้องเป็นสาวนิสัยเบาๆ ก็ไม่แล เด็กสาวทุกวัน 20 พันคงไม่แพง ชายก็เมียอย่าให้เสียเวลา เป็นโสดแบบนี้น้องกลัวอยู่ก็ไม่ได้ ดักก็ไปตามผัวดีหวา น้องตามผัวดีหวา อยู่นานๆ มันป่วยกาลเวลา คิดให้ถูกเร็วได้ลูกแล้ว สาวแก่ตายมักจะตายกับเรื่องเกิด น้องอย่าเมิดเร็วเถิดหาผัวน้องนะ ฟังพี่ว่าน้องนี่พาไม่กลัว สาวแก่เกิดยากนะโดยมากมักตาย